หวดนอเอาไปขายบ่
แม่น
เออ นี่ครับไอ หาบหวดนี่หาบหวดผมได้สอบถามเพิ่นแล้วครับหาบหวดนี่ มัดหนึ่งนี่ครับมัดยาวๆนี่มัดยาวๆเพิ่นเพิ่นหาบสิบบาทหาบสิบบาทถึงเจ็ดบาทเจ็ดบาทถึงสิบบาทคันถ้าเพิ่นรับจ้างครับ นี่ครับก็กลัวจะได้ก็อันนี้สิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทครับก็ สบายดี อ๋อคือได้หวดเนาะเอาไปขายบ่
แม่น
เออ สบายดี ไปหยังบังหอย
แม่นจ้ะ
อ๋อเอาไปจังไดไปขายหรอหรือไปฝากพี่ฝากน้อง
ไปฝากเขา
อ๋อเพิ่นเอาไปฝากพี่ฝากน้องครับ เอาเอา โอ้ คนครับยายเฒ่าแล้วก็มาแล้วก็ดันขึ้นคือกัน
เขาอยากเห็น
อ้าว
เขาก็มาอยากเห็น อยากมาเบิ่ง
ได้จักปีละยาย
บ่หลายหรอกลูกเจ็ดสิบเจ็ด
โอ้เจ็ดสิบเจ็ดเอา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 ไปซื้อน้ำ ให้เงินไปซื้อน้ำ ไปซื้อน้ำกินเลยยายเด้อโอ้ย
โอ้ ถูกอยู่ดีมีแห้งเด้อ
เออให้อายุมั่นขวัญยืนโอ้เจ็ดสิบปีละ
เบิ่งอยากเห็น
ตั้งแต่ผู้เป็นลูกเป็นเต้านี่ห้าสิบปีก็ยังเกินบ่อยากไหวล่ะ เพิ่นได้เจ็ดสิบแปดสิบละเอาสู้ครับสู้ ก็เป็นการต้อนรับครับต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศครับบรรยากาศพี่น้อง ทางฝั่งสปปลาวครับเพิ่นเดินทางมา ซื้อสิ่งซื้อของครับเดินทางมาซื้อสิ่งซื้อของฝั่งประเทศไทยครับมื้อนี้ครับเป็นวันนัดครับ เป็นวันนัดเป็นวันเสาร์ครับตลาดนัดไทยลาวครับพี่น้อง นี่ครับคือเป็นบรรยากาศพี่น้องเฮา เพิ่นเดินทางข้ามมาครับเพิ่นเดินทางข้ามมาจากฝั่งนั้นครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศครับเป็นบรรยากาศเพิ่นก็หาบสิ่งหาบของครับ นี่ครับหาบสิ่งหาบของหาบของอยู่ของกินครับของที่เพิ่นหามาได้ครับเพิ่นหามาได้เพิ่นก็เอามาขายครับ เป็นพวกหวดครับเป็นพวกหวดพวกกองเขาครับ นี่ครับเพิ่นก็พากันเดินทางขึ้นมาครับอันนี้เป็นเที่ยวแรกครับเที่ยวแรกของมือนี้ครับ นี่ครับคือเป็นบรรยากาศครับ นี่ครับแผนกหาบเพิ่นก็เริ่มหาบแล้วครับ เพราะว่าเริ่มมี ของมาครับเริ่มมีของมาจากฝั่งนั้นครับ โอ้ได้กระตามาซื้ออีหยังน้อครับ
เออจักถือนังล่ะ
ซื้อแล้วเดี๋ยวไปรอเพิ่นซะก่อนน้อไปรอเพิ่นซะก่อนจังสิฮู้แนวซื้อ <laughs> เออยังซื้อเบิด อีหยังล่ะเท่า
เท่าเท่า
โอ้เท่าเพิ่นได้เท่ามา นี่ครับเพิ่นก็ได้เท่ามาขายครับ นี่ครับก็เป็นหวดครับเป็นหวดเป็นกองเข่าเพิ่นก็หาบมาครับ
อืมแล้วแต่สิมี
นี่ครับเพิ่นได้ของมาเพิ่นก็หาบขึ้นหาบขึ้นท่าแนวนี่ครับ ท่าก็ค่อนข้างที่จะสั้นนะครับพี่น้องนี่ครับคือเป็นท่าธรรมชาติครับ นี่ครับก็สำหรับจนร้อนหรือว่ากระตุกครับกระตุกเพิ่นก็จะมาซื้อน้ำมันครับเพิ่นจะมาซื้อน้ำมันไปใส่รถใส่เรือครับพี่น้อง นี่ครับ
เขาซื้อโลละร้อย
เพิ่นก็หาบไปเนี่ยเนี่ยครับ
โล
นี่ครับสู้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 
เดี๋ยวมาเป็นโต
นี่ครับ เป็นหวดครับส่วนมากก็จะเป็นหวดเพิ่นก็จะหาบเอาครับ นี่ครับตอนนี้เพิ่นก็กำลังเดินทางเข้ามาครับนี่ครับ เป็นเรือสองลำครับกำลังเดินทางเข้ามาฮอดครับ นี่ครับเพิ่นก็จะมาจับจ่ายใส่ซอยครับ มาตะลงตลาดครับพี่น้อง นี่ครับ เกือบก็ขาดเพราะเกือบบ่ เกือบก็ขาด <laughs>
ของใหม่
เออเอาไปซื้อเอาไปซื้อเอา เอาจนร้อนไปใส่หยังใส่น้ำมันบ่
เออ
เออนี่ครับเพิ่นก็ได้จนร้อนเรียกว่ากระติกน้ำกระติกน้ำมันครับไปซื้อน้ำมันมาใส่รถใส่เรือเพิ่นครับ นี่ครับ จนมาเพิ่นก็จะถือไอ้กระตุกครับกระตุกน้ำมาใส่น้ำมันครับมาซื้อน้ำมัน นี่ครับ ก็ คือกันครับก็ส่วนมากก็จะซื้อจนร้อน กระตุกน้ำมันครับนี่ครับเพิ่นก็จะไปซื้อน้ำมัน
ถือวะ
ฮะ
เพื่อนให้ใส่ถุง
เออ
มีถุงเห็นได้
เออ
ถุงมาใส่จะเอาขึ้น
<laughs> นี่ครับเป็นบรรยากาศในการเดินทางของเพิ่นครับ พี่น้องทางฝั่งสปปลาวเฮาเพิ่นเดินทางมาครับ มาซื้อข้าวซื้อของครับ นี่ครับบางคนเพิ่นก็ว่าฝากเอาเขาเอาของมาฝาก มาฝากให้ลูกอยู่กรุงเทพครับลูกเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยครับพี่น้อง นี่ครับ พี่น้องทางฝั่งสปปลาวเฮาครับ แม่งเราอยู่ทางในก็จะรอดน้ำไปซื้อน้ำมันบ่ ไปซื้อน้ำมันนั่นนะ คือกันครับส่วนมากเพิ่นก็จะมาซื้อน้ำมัน
มาห้าร้อย แล้วแต่มันสิขึ้นบ้านเฮามันมันแพง ขากลับดิ มามาพาน้องมา แต่ซื้อ
อืม นี่ครับเพิ่นก็ได้จนร้อนมาซื้อน้ำมันคือกันครับแต่ส่วนมากเพิ่นก็จะมาซื้อน้ำมันครับ นี่ครับเพิ่นขามาฟังนี่เพิ่นก็จะมาซื้อน้ำมัน ได้บักทั่วบักทั่วเอามาขายบ่
เอามาขาย
เออเพิ่นก็ได้บักทั่วมาขาย นี่ครับเพิ่นก็ใส่ขิงใส่หยังมาครับ หืมน้อยๆก็หัดย่างบ่
ด้วย
เอ้ยหัดให้มันแข็งแข็งแรงเด้อ
ด้วย
เอ้ย อืม อืมได้มาคำหวานไปนำหั่นนี่ คำส้มบ่ นี่ครับเพิ่นก็เดินทางมาครับเพิ่นก็จะได้ พวกผักครับพวกผักย่างอ่างหญ้าครับเป็นพวกผักกาดครับ ผักกาดผักหอมปลอมครับเพิ่นก็ได้มานำครับพี่น้อง นี่เพิ่นเอามาฝากพี่ฝากน้องฟังนี่ครับ นี่ครับ ยายเพิ่นก็มาแต่ฟังนั้นครับ เอาคือได้พายายมานำเนาะ
มาหา
บ่ไปหาแพทย์หาหมอ อ่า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  มาหาแพทย์หาหมอฟังนี่ครับพี่น้องเพิ่นเดินทางมาจากฝั่งสปปลาวครับ นี่ครับ
ภาษามาของฝาก
นี่ครับ ก็สำหรับพี่น้องฝั่งสปปลาวเฮาเพิ่นก็เอาไดครับ เอาไดมาสงสัยเพิ่นจะเอาไดมาซ่อมเนาะ นี่ครับเพิ่นเอาไดมาซ่อม ครับไดกับตัวบักใหญ่เลยครับนี่ นี่ครับเพิ่นก็แบกเพิ่นก็พากันหามขึ้นครับแนวนี้ครับ นี่ครับ อ้าวไปไปสู้
มันอยู่ไส ไส อยู่ไสเราค่ะ เจ้าเขาออกก่อนแต่ว่ามันคือเห็นน่ะอยู่ท่าเป็นไม้
สบายดีไหมไง มาซื้อเครื่องซื้อของบ่
สื่อโตมสื่อหม้อ
อ๋อหาซื้อมอง เออ นี่ครับเพิ่นก็ได้หวด ส่วนมากเพิ่นก็จะได้หวดได้หยังเพิ่นก็จะหิวจะถือมาแนวนี้ครับ ได้กระสอบเป็นหยังน้อ ข้าวสาร ได้กระสอบข้าวสาร สบายดีไปซื้อหยังน้อ
ไปหาหมอ
ไปหาหมอ เอาไปไปไปหาหมอหาหมอให้สวงให้เศร้าเป็นหยังก็ได้ สบายดีอีหยังน้อคือหลายอย่างเทน้อ <laughs> หลายอย่างหลายแนว
นี่นางมันเกิดก้นหวนแดนไปไป
สบายดีสบายดี ไปซื้อหยังนาง ซื้อเครื่องบ่
สื่อเสียงสื่อเสียง
กระสอบหยังน้อนี่เนาะ
เขา
ข้าวสาร โอ้ย เอาไปจังไดไปฝากพี่ฝากน้องบ่ เออเพิ่นเอามาตอนพี่น้องเพิ่นว่าครับ เพิ่นเอามาตอนพี่ตอนน้องครับ นี่ครับไอ หาบหวดนี่หาบหวดผมได้สอบถามเพิ่นแล้วครับหาบหวดนี่ มัดหนึ่งนี่ครับมัดยาวๆนี่มัดยาวๆเพิ่นเพิ่นหาบสิบบาทหาบสิบบาทถึงเจ็ดบาทเจ็ดบาทถึงสิบบาทคันถ้าเพิ่นรับจ้างครับ นี่ครับก็กลัวจะได้ก็อันนี้สิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทครับก็ สบายดี อ๋อคือได้หวดเนาะเอาไปขายบ่
แม่น
อ๋อ เอาสู้สู้สู้ <laughs> บืนตุบบืนตาบ เออเซ่ไปนำ สบายดี นี่ครับ เพิ่นก็มาจากฝั่งนั้นครับเพิ่นก็บืนขึ้นฝั่งคือกันครับ นี่ครับ
เออน่าอาจจะจ้างให้แต่
นี่ครับตอนนี้เพิ่นก็ทยอยมาเรื่อยๆครับ ทยอยมาเรื่อยๆจากเพิ่นมาจากฝั่งนั้นครับ สบายดี
สบายดี
มาซื้อสิ่งซื้อของบ่
เจ้าเจ้า
อ่า โอ้ รูปหล่อรูปหล่อขนาดเลยนี่ <laughs> รูปหล่อรูปหล่อ สบายดี ไปหยังบังหอย
แม่นจ้ะ
อ๋อเอาไปจังไหนไปขายหรอหรือไปฝากพี่ฝากน้อง
ไปฝากเขา
อ๋อเพิ่นเอาไปฝากพี่ฝากน้องครับ นี่ครับตอนนี้เพิ่นกะเริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยๆครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศครับบรรยากาศคึกคัก ขนาดเลยครับสำหรับ ตลาดนัดวันเสาร์ครับบ้านด่านครับตลาดบ้านด่าน อำเภอโขงเจียมพุ่นครับกำลังเข้ามาก็มีครับพุ่น เรือครับตอนนี้เรือก็กำลังไหลเข้ามาครับนี่ครับ เพิ่นก็แบกสังกะสอกสังกะสีสังกะสีสังกะสีลบสังกะสี เออบ่เห็นเลยฮะ นี่ครับเพิ่นก็ทยอยกันมา อ๋อคือได้ปลามานำเนาะฮะนี่เนาะ อ๋อปลามาฝากมาฝากพี่ฝากน้องเนาะ นี่ครับ บรรยากาศคึกคักอีหลีครับพี่น้อง นี่ครับคือเป็นบรรยากาศครับ ผู้ถือก็ถือครับหวด ผู้ถือผู้หิวผู้แบกผู้พายครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศคึกคักเป็นบรรยากาศเป็นบรรยากาศดั้งเดิมครับ ดั้งเดิมตั้งแต่พ่อแต่แม่เฮาครับ เป็นท่าธรรมชาติครับ เป็นท่าธรรมชาติ อืม นี่ครับ เล็กเล็กเล็กน้อยครับ
นางสาน้องนี่ที่หอม
พากันเกิมทยอยมาครับไปเดินตลาด สบายดีนาง ไปซื้อหยัง ซื้อของกิน
ของกินของ
เออ
ลูกหลานมาเคยเห็นนะเขาจะเห็น
อ๋อ
มานำ
อืม นี่ครับเพิ่นว่าพาลูกพาหลานมาครับบาง คนลูกหลานเพิ่นก็บ่คันเคยเห็นครับเพิ่นก็พามาครับ พามาขามมาเที่ยวฟังไทยครับ เออ นี่ครับ ในผักครับเป็นพวกผักกาดผักหอมครับ คือได้กระติกน้ำพ่อมันยังในกระติกน้ำ
มีหลายอย่างครับในบักตาล
ในบักตาล
ในบักตาลอ่อน
เอาไปขาย อ๋อเพิ่นเอาไปขาย เอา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  โอ้ คนขับย่ายเถ่าแล้วก็มาแล้วก็ดันขึ้นคือกัน อ้าว
เอามาอยากเห็น อยากมาเบิ่ง
ได้จักปีละย่าย
บ่หลายหรอกลูกเจ็ดสิบเจ็ด
โอ้เจ็ดสิบเจ็ดเอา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 ไปซื้อน้ำ ให้เงินไปซื้อน้ำ ไปซื้อน้ำกินเลยยายเด้อโอ้ย
อยู่ดีมี
เออให้อายุมันขวัญยืนโอ้เจ็ดสิบปีละ
เบิ่งอยากเห็น
ตั้งแต่ผู้เป็นลูกเป็นเต้านี่ห้าสิบปีก็ยังเดือนบ่อยากไหวล่ะ เพิ่นได้เจ็ดสิบแปดสิบละเอาสู้ครับสู้ ครับเพิ่นก็ได้ เตาแก๊สเตาหยังครับเพิ่นก็ไปเติมครับ ไปเติมแก๊ส สบายดี ไปซื้อหยังน้อ
ไปซื้อของ
ไปซื้อของมาใส่เพิ่นว่าครับไปซื้อของมาใส่ สบายดี ได้อีหยังละหันได้อีหยังละหัน เอาไปขายบ่เอาไปฝากพี่ฝากน้อง เอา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  เอานั่งให้ไปซื้อน้ำกินเอา ซื้อน้ำกินเด้ออาหาม ซื้อน้ำกิน ข้าวสารเอาไปเห็นอย่างข้าวสารนั่น
เอาไปหนึ่ง
เอาไปหนึ่ง โอ้ย
โอ้ยคันเผาให้
เอา
จะได้บ่เนี่ย
ซื้อน้ำ นี่ครับคนขยันครับคนขยัน ขยัน ซอยพอซอยแม่ครับหิวข้าวหิวข้าวหิวของครับ สบายดี ไปซื้อหยังน้อ ซื้อของเออซื้อเครื่องซื้อของของใส่ นี่ครับเพิ่นก็เดินทางมา นี่ครับกะ นี่ครับก็สำหรับหวดครับหวดเพิ่นก็เอาจะเอาขึ้นมากองไว้แนวนี่ครับเพิ่นก็จะเอาขึ้นมากองไว้หลายอีหลีเด้อครับพี่น้อง นี่ครับคันถ้าเพิ่นจ้างคนหาบครับเพิ่นจ้างคนหาบนี่ครับมัดหนึ่งนี่มัดหนึ่งได้หลายนี่ครับก็คือมัดละสิบบาท บางเจ้าก็มัดละเจ็ดบาทครับนี่ครับกว่าจะได้เงินเพิ่นครับก็บ่แม่นเรื่องง่ายครับพี่น้อง นี่ครับ ก็สำหรับผู้ที่มาเพิ่นมาหาบครับ มัดละเจ็ดถึงมัดละสิบบาทแล้วบางเจ้าครับบางเจ้าก็ได้เจ็ดบางเจ้าก็ได้สิบครับนี่แหละครับ นี่ครับ นี่ครับก็สำหรับสังกะสีเพิ่นก็แบกไปเรื่อยๆครับนี่ครับ นี่ครับเพิ่นก็เริ่มทยอยกันมาเรื่อยๆครับขั้นนี้ออกขั้นนั้นเข้าครับ ก็ทยอยกันมาเรื่อยๆครับ นี่ครับคือเป็นบรรยากาศครับเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งพาชมบรรยากาศครับ บรรยากาศที่พี่น้องฟังนั่นเพิ่นขามมาครับ นี่ครับ เนาะเกือบกับบ่ใส่เนาะ เกือบกับบ่ใส่ดันขึ้นโน่น ดันขึ้นท่าเอา <laughs> คักหลายคักหลาย
อ้าวได้หน่อยบัส
เออ
เคยมาแล้วเคยมาเขา
<laughs> เออ
จะหายแล้ว
<laughs> อ๋อสบายดีพ่อใหญ่สู้สู้โอ้จักปีล่ะ แปดสิบปลายโอ้ยังแข็งแรงอยู่เนาะ แปดสิบห้ายังแข็งแรงอยู่บืนขึ้นท่าก็ยังเสยอยู่ เอาเอา นี่ครับก็สำหรับเพิ่นมาจากตลาดครับหลังจากเพิ่นไปแล้วเพิ่นก็กลับครับ เพิ่นก็ได้เข้าของติดไม้ติดมือมาครับนี่ครับ ต่างคนต่างใดครับ นี่ครับ ได้ยังละเต็มกระตาเลยฮะนี่แนวกิน
โดย
มีแต่ของกินโอ้ยอยู่บ้านไหนล่ะนาง
คำตื้อ
คำเตย
คำตื้อ
คำตื้อมันอยู่ไสเราอยู่ไสล่ะ
เอาของเพื่อน
อืม ได้ฮอตเบียร์มักเล่น เออเบียร์มักเล่น ได้ฮอตเบียร์มักเล่นฮะนี่ คักคักคัก นี่ครับหลังจากขนขึ้นไปแล้วก็เป็นการขนลงครับนี่ บ่จักอีหยังตัวอีหยังครับคูยางครับ นี่ครับก็เป็นครัวขนมครับ ขนมก็เต็มใหม่เต็มมือลงมาครับ ไหลลงท่าครับก็ค่อนข้างที่จะง่ายแน่ครับง่ายกว่าตอนขึ้นครับ นะครับหลังจากเพิ่นขึ้นเต็มลำเรือแล้วครับเต็มจำนวนคนแล้วเพิ่นก็ออกครับ นี่ครับเรือเพิ่นก็ถอยหลังออกไปครับ นี่ครับก็สำหรับบนหลังคาเรือครับ บนหลังคาเรือก็มีพวกที่นอนครับที่นอนเก้าอี้ครับ เป็นพวกเก้าอี้เป็นหยังครับเพิ่นก็ขนขึ้น ขนขึ้นถึงเรืออันใดขึ้นหลังคาได้ก็ขึ้นหลังคาครับ นี่ครับเป็นแผ่นเป็นแผ่นเรียบครับแผ่นเรียบแผ่นฝ้าครับ นี่ครับ แผ่นฝ้าเพิ่นก็เอามาแบบนี้ครับ เอามาขึ้นเรือครับ นี่ครับเพิ่นมาซื้ออยู่ฝั่งไทยเฮา เอ่อได้น้ำได้น้ำได้ลูกชิ้นเนาะ ได้น้ำได้ลูกชิ้นโอ้ ยังไว้ยังไว้ <laughs> เดินไหลโฮโล เออ เต็มกระตาอาญาเนาะประธานนี่เนาะ
เต็ม เต็มกับตาหยาเลย
เต็มกระตาอาญาเลย
เมื่อหาข่อยบ่อยากซื้อ
<laughs> บ่ได้ไปจักเทื่อได้ บ่ได้ไปจักเทื่อสิไปอยู่ โอ้ยเบิ่งที่ครับพี่น้อง นี่ครับ แตงโม บ่จักแตงโมบ่จักข้าวโพดข้าวโพด พวกน้ำพวกน้ำส้มน้ำหยัง เพียบ มาจับก้นให้แน่แล้ววะเอาเอาเบิดลงไป โอ้ย นี่ครับคือเป็นวิธีครับ เป็นวิธี เอา เขาเอาของลงท่าเรือครับเป็นท่าเรือธรรมชาติครับ ก็ต้องใส่แบบธรรมชาติธรรมชาติครับ ครับหิวไข่หาบไข่มาครับ หิวไข่หาบไข่มา สนั่นสะเนืองเลย นี่ครับมาขอเบิ่งภาพบรรยากาศน้ำเพิ่นครับ นี่ครับ เพิ่นเอาไข่ขึ้นเรือครับ นี่ครับ นี่เอาเป็นถาดเป็นถาด นี่ครับข้าวของ ข้าวของเพิ่นก็เอาขึ้นเต็มเรือครับมีหยังเพิ่นอยากได้เพิ่นก็ซื้อเอาครับ ซื้อเอามาขึ้นเรือแนวนี้ครับ นี่ครับคือเป็นบรรยากาศครับ เป็นบรรยากาศ เรือข้ามฝั่งครับเพิ่นก็จะข้ามเมื่อฝั่งพุ่นนะครับ ฝั่งสปป.ลาวครับบ้านพี่เมืองน้องเขาครับ เมื่อบ้านแน่นอ
บ้านลาดเชื้อน้องเมฆ
มันอยู่ไสอยู่ไกลปานใดนี่
พูดไต่วันใหม่
ใต้บ้านไม้ไปเนาะ
อ่า